สร้างภาพเหมือนจริงด้วย AI ไม่ต้องงอช่างภาพ เข้ามาที่ midjourney.com นะคะ AI นี้เป็นโปรแกรมที่ช่วยสร้างภาพตามจินตนาการนะ ทั้งกราฟิกอนิเมะภาพเหมือนจริงนะคะ คือได้หมดเลยไซไฟก็ได้นะคะไซเบอร์ก็ได้ค่ะอ่ะถัดมานะคะเราลองเลื่อนดูได้เลยนะ นี่นะคะ พวกภาพพวกนี้ก็จะเป็นภาพนะคะจากคนอื่นนะคะที่เขาใช้ prompt นะคะเนี่ยคำสั่งสร้างเอาไว้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะภาพถัดไปนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นคนจริงเลยนะ เหมือนคนจริงเลยนะเขาก็ใช้คำสั่ง prompt แบบนี้นะคะ การสร้างภาพง่ายๆเลยทุกคนแค่เรากดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ปรับก่อนนะว่าเราต้องการนะคะเป็น square นะคะ เป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ ปรับตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยนะคะ ใช้คำสั่ง prompt นะคะ Copy นะคะ วางนะคะมาที่ตรงนี้เลยอ่ะนะคะแล้วนะคะเรากด enter นะคะ กด enter ส่งไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะออกมาตรงนี้นะคะ อย่างตุ้มต้องการนะคะ เป็นฉากพื้นหลังที่เป็นแนวแบบไซเบอร์นะคะอลังการหน่อยนี่ AI ก็จัดมาให้เลยนะคะแล้วก็เทคนิคเสริมนะคะนิดนึงนะ ถ้าเกิดเราอยากได้นะคะ สมมุตินะภาพแนวนี้แต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะสร้างแนวนี้ยังไง ให้เราเซฟนะคะเซฟเอาออกมา แล้วก็เข้าไปที่นะคะ Claude AI นะคะ หรือว่าตัว ChatGPT ก็ได้ ไปกดนะคะ add นะคะ content หรือว่ากดนะคะส่งรูปเรากดส่งรูปนะคะเข้าไปที่ AI แล้วถาม AI นะคะว่าต้องการนะคะสร้าง prompt นะคะ ต้องการสร้าง prompt ของภาพที่ส่งให้ช่วยแนะนำให้หน่อยว่าต้องเขียน prompt ประมาณไหน ขอ 5 ตัวอย่างนะคะ เราก็ส่งไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว AI เขาจะสร้างคำสั่ง prompt มาให้นี่เขาก็จะแนะนำนะ เห็นไหมเออนี่เมืองลอยฟ้าจำลองนะคะ มีหอคอยแหลมสูง ฉากหลังโบราณอ่ะนะคะนี่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ มันเป็นแนวนะคะเขาก็คล้ายวิทยาศาสตร์นิยาย เราก็ขอเพิ่มเติมไปอีกว่า ช่วยทำคำสั่งสำหรับใช้ในนะคะ Midjourney นะคะ Midjourney นี่ก๊อปมาเลยอ่ะ Midjourney ให้หน่อย ให้หน่อย นี่ค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เราก็จะได้ prompt มาแล้วนะคะ นี่ไอให้เรานะคะ มันก็จะคล้ายๆกับตัวต้นฉบับเลยนะคะ มันคือการปรับแต่งเพิ่มเติมนะคะ เนี่ย เป็นไอเดีย prompt แล้วเราก็สามารถปรับเนื้อหาในส่วนตรงนี้ได้เพิ่มเติมด้วยนะ ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะ ใครทำได้แล้วนะ คอมเมนต์มาอวดกันด้วย